โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีรีวิวนี่เลยครับ หูฟังแบรนด์ Apple นะครับ น่าจะราคาถูกที่สุดแล้วในแบรนด์ Apple นะครับผม กับ EarPods USB Type C ใช้ได้ทั้งมือถือที่เป็น Apple เอง หรือว่ามือถือแบรนด์อื่นๆ ที่มีรูพอร์ตเป็น USB Type C ทั้งหมดนะครับ นี่ กล่องขาวๆแบบนี้นะครับ นี่ 790 ตีซับ800 นะครับผม ก็หูฟังก็มีไมโครโฟนนะครับ พูดได้ ความยาวมาตรฐานทั่วๆไป น่าจะราคาถูกที่สุดของแบรนด์ Apple ละนะ ข้างในเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขาเกี่ยวสายมานะครับผม เนี่ย ผมแยกออกมาละนะครับ นี่ สายเป็นก็สายยางๆทั่วไปนะครับ พอร์ต Type C เวลาดึงก็ดึงตรงตัวมันนะครับ นี่รูไมโครโฟน ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ย ผมได้ลองมาสักแป๊บหนึ่งละ ก็เสียงจะเบานิดนึง แต่ถ้าเล่นในที่เงียบๆถือว่าใช้ได้นะครับ คุณภาพเสียงพอได้อยู่นะ 800 เนี่ย ดีกว่าแบรนด์อื่นๆ ที่เป็นเกมมิ่งของคอมพิวเตอร์บางตัวอีกนะครับผม นี่หูฟังหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นทรงของ Apple ที่ใครรู้จักกันดีนะครับ มาเป็นสีขาวธีมสีขาวนะครับ ซ้ายและขวานะครับผม ชัดเจนนะ LR นะครับผม นี่ใสๆแบบนี้ขาวๆแบบนี้นะครับ เท่าที่ผมลองเนื้อเสียงใช้ได้อยู่นะครับ ก็ Impact พอได้เสียงยิงแบบ RPG จากต้นทางยิงบึ้มอะไรเงี้ยได้อยู่ได้อยู่ surround พอได้นะครับ แต่ข้อเสียมันอย่างเดียวเลยที่ผมทดสอบเนี่ยคือมันจะเบาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองกับคอมพิวเตอร์ คุณภาพต่างจากเล่นกับมือถือไหม ผมลองเอาไปเสียบ iPhone แล้วนะครับ ผมลองเอาไปเสียบ Samsung แล้วมือถือนะ เหลือแค่ว่าเอาไปลองกับคอมพิวเตอร์ที่ต่อ onboard ปกติจากเมนบอร์ดเลยนะ
เอาละครับเพื่อนๆครับผม รอบนี้เรามา test กันบนคอมพิวเตอร์ ผมจะต่อตรงกับเมนบอร์ดก่อน เป็นสิ่งแรกแล้วลอง Battlefield เป็นเกมที่ผมคิดว่าเรื่อง surround เรื่องความสมจริงของเสียงดีที่สุดแล้ว กับตัวนี้เลย หูฟังตัวนี้นะครับ 790 บาท จากแบรนด์ Apple ถูกที่สุดของมันแล้วล่ะ จะเป็นอย่างไรมาดูกันบนคอม หลังจากที่ test บนมือถือไปแล้ว ผมจะต่อเลยแล้วกันนะครับ ก่อนต่อขออนุญาตใส่หูก่อนนะครับ โอเค ซ้ายขวาชัดเจน สีขาวชัดเจน บ่งบอกความเป็น Apple อ่ะ ผมต่อตรงกับหลังเมนบอร์ดที่เป็น Type C แล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเมนบอร์ดนี้ไม่มี sound card อยู่นะครับ ต่อตรงๆเลยนะครับผม ต่อเข้าที่ตัวเมนบอร์ดด้านหลัง มาดูกัน เมื่อกี้เสียงเข้าละตึ้งๆนะครับ โอเค ดูซิว่าเสียงจะรู้สึกยังไงต่างจากที่เปิดจากมือถือไหมนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะ Battlefield ผมกำลังฟังดูเร่งเสียงเต็ม
เปิด 30 ขอตอนยิง โฆษณามาอีกแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงครับโฆษณามันไม่จบ โอ้โฆษณายาวเลย เฮ้ยแต่ผมได้ยินเสียงในโฆษณาถือว่าโอเคเลยนะปึ๊บบับอยู่พอได้ ได้อยู่นะ ได้ บึบบับอยู่ อ่ะโอเค ผมฟังอยู่นะครับผมฟังอยู่แป๊บหนึ่ง ใช้ได้ อ่ะ ผมได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหูฟังแบรนด์ Apple ตัวถูกสุด 790 บาทเมื่อกี้นะครับอ่ะผมรีวิวเลย คุณภาพเสียงคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้ของผมเลยไอ้ตัวสีขาวของ Samsung อ่ะเนี่ยที่ผมห้อยไว้ คล้ายๆกันแต่ว่า มีเสียง sub ที่ดีกว่านิดนึงImpact พอได้ครับไม่บาง มีความ surround เสียงยิงจิ้วจิ้วจิ้วเสียง RPG ยิงฟิวตุ่มมีความออกเป็น sub ตุ้มให้เห็นแต่ว่าไม่ได้ sub ลึกมากแต่ก็ในระดับที่เขาเรียกว่าใช้ได้ ผมตีซะว่าเสียบคอมเนี่ย ใช้เล่น ในระดับหนึ่งได้โอเคเลยมีเสียง surround Impact ไม่เขาเรียกว่าไม่บางนะครับมีเสียงยิงจิ้วเจ้าจิ้วเจ้า RPG วิ่งฟิวบึ้ม เสียงปืนใหญ่ยิงตึบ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 ออกอยู่ ใช้ได้ครับ790 บาทตีสัก800โอเคเป็นพื้นฐานที่ ถ้าถามแล้วว่าราคาเนี้ย เผลอๆดีกว่าตัวละพันของบางแบรนด์ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ อันนี้แบบ พูดตรงๆเลยดีกว่าแต่ว่า ถ้าใช้กับคอมอะ เรื่องความเบาอะ ตรงนี้แก้ปัญหาได้เพราะว่าคอมดันได้นะครับมันมีภาคขยายเสียงที่ดันเสียงดังขึ้นได้อีกเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาอีกแล้วถ้าใช้ในคอมนะครับดันขึ้นได้ดังกว่าเดิมแน่นอนแต่ถ้าใช้กับมือถือเนี่ยมือถือบางตัวเนี่ยเร่งเสียงสุดแล้วภาคขยายมันน้อยไงเร่งเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยดังมากอ่ะอันนี้มันเป็นส่วนที่
ติหนึ่งละขึ้นอยู่กับมือถือที่เพื่อนๆเอาไปใช้ ใช้กับ iPhone บางตัวอาจจะดังก็ได้ เร่งดังๆ อาจจะดังขึ้น บางตัวอาจจะมี DAC ที่เบาหน่อยก็เร่งไปก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ก็เป็นได้ ใช้ซัมซุงบางตัวรุ่นเก่าๆอาจจะดันได้ดังหน่อย บางรุ่นอาจจะดันได้เบาหน่อย อันนี้แล้วแต่เนื้อเสียงใช้ได้นะ โดยรวมแล้วผมว่ากลางๆคือออกทุกภาค เสียงแหลมเสียงพูดชัดอยู่แล้ว เสียง surround วิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเสียงปืนที่โดนยิงข้างหลังมาฟึบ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 พอได้อะตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับผ่านฝากไว้ให้คิดละกันนะครับ เลือกพิจารณากันก็แล้วกัน เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นทางเลือกที่ดีครับผม ของ Apple ไปลองดูกันที่ช็อปละกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับหูฟังตัวนี้ใช้ได้